สวัสดีครับคุณผู้ชมทางบ้านครับวันนี้มาพบกับผม Nattakron Klaewkla เช่นเคยครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชม มา ฟังเครือข่ายเกษตรกรผู้ปลูกสวนยางจังหวัดเชียงราย ซึ่งเขาได้ประชุมร่วมกับกยทนะครับเป็นการประชุมเพื่อทำระบบบัญชีพี่น้องชาวสวนยาง แล้วก็มาถามราคายาง แล้วก็ถามถึงผู้บริหารของกยทแล้วก็ประธานเครือข่าย ผู้ปลูกสวนยางชาวสวนยางของจังหวัดเชียงรายกัน เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทางบ้านครับวันนี้มาพบกับผม Nattakron Klaewkla เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชม มาที่ห้องเสวนาเกี่ยวกับ ราคายางพารา แต่วันนี้มาอยู่กับท่านผู้อำนวยการกยทของจังหวัดเชียงรายสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับผม
ท่านณัฐพลแล้วอยากจะให้ท่านได้อธิบายถึงบทบาทของกยท
กยทในเรื่องของยางพารานะครับ
ยางพาราครับ
ถือว่ากยทก็เป็นองค์กรใหม่
ครับ
นะครับที่เกิดขึ้นเนื่อง เกิดจากการรวมตัวของสามหน่วยงาน
ครับ
ในปี 2558 นะครับก็ถือว่าเป็นองค์กรที่เกิดใหม่ นะครับเรามีหน้าที่ในการที่ดูแลเรื่องยางพาราครบวงจร
ครับครับ
นะครับในเรื่องของ บทบาทของกยทที่จะดูแลชาวสวนยาง
ครับ
นะครับตอนนี้เรามีพรบการยางนะครับที่จะมีการนำเงิน
ครับ
ก็จะเรียกว่ากองทุนพัฒนายางพารา
ครับ
นะครับซึ่งจะแบ่งเป็น6วงเล็บนะครับในวงเล็บที่1ก็เป็นเรื่องของการบริหาร
ครับ
นะครับวงเล็บที่2นะครับจะเป็นเรื่องของการ40%ในเรื่องของการส่งเสริมการปลูกแทน
ครับผม
นะครับที่โค่นต้นยางเก่าแล้วมาปลูกแทนใหม่
ครับ
นะครับโดยที่กยทให้การสนับสนุนไร่ละ 16,000 บาท
ครับผม
นะครับ
ตัวนี้เราส่งเสริมอยู่แล้ว
ส่งเสริมนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะ คนที่ได้รับประโยชน์ตอนนี้ส่วนมากจะอยู่ทางภาคใต้เพราะว่าทางใต้มีสวนยางเก่าที่โค่นทิ้ง
ครับ ครับ
นะครับโค่นพอยางมันหมดอายุ
หมดอายุนะฮะ
นะครับแล้วก็เราก็โค่นแล้วก็กยทก็จะมีการส่งเสริมเพื่อการปลูกแทน
ครับ ครับ
ปลูกแทนตัวนี้นะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องปลูกยาง
ครับ
อาจจะเรามี วิธีการปลูกหลายชนิดนะครับตั้งแต่ว่าปลูกยางก็ได้ปลูกปาล์มก็ได้
ครับ ครับ
นะครับหรือว่าปลูกเป็นพืชผสมผสานก็ได้
ครับผม
นะครับเพราะว่าในกระแสตอนนี้เราจะเห็นว่ามีการลดพื้นที่ปลูกยางเพื่อปลูกพืชผสมผสาน
ครับ ครับผม
นะครับหรือว่าอาจจะปลูกยางผสมผสานกับพืชอื่นก็ได้
ครับ ครับท่านมาประจำอยู่ที่เชียงรายเชียงรายในภาคเหนือเนี่ยเชียงรายปลูกเยอะไหม
นะ เชียงรายนี้ในภาคเหนือถือว่าเชียงราย
อันดับหนึ่ง
เยอะที่สุด
อันดับหนึ่งนะฮะ
ครับผม
ครับแล้วตัวน้ำยางระหว่างภาคใต้กับเชียงรายอันไหนออกเยอะกว่ากัน
ผม ค่อนข้างมั่นใจว่าเชียงรายนี่ผลผลิตใกล้เคียงกับทางภาคใต้
ครับผม
นะครับ เพราะว่าทางภาค เชียงรายนี่นะครับมันจะมีข้อดีข้อเสีย
ครับ
หรือว่าทางเหนือก็ทางใต้ก็จะมีข้อดีข้อเสียก็คือทางใต้ฝนตกชุก
ครับ ครับผม
นะครับต้นยางเจริญเติบโตดีก็จริงแต่ว่าวันกรีดน้อย
ครับ ครับ ครับครับ
นะครับแล้วแต่ว่าทางเชียงรายนี่ดินดีหน้าดินลึกต้นยางเจริญเติบโตดี
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็มีข้อได้เปรียบคือวันกรีดเรา
ครับ ครับ
เยอะกว่าทางใต้
ครับผมตอนนี้ปัญหาใหญ่สุดก็คือเรื่องของราคายางพาราท่านให้คำตอบกับผู้ชมหน่อยครับว่ายังไงฮะ
ครับ คือในราคายางตอนนี้นะครับทางเราทางกยทก็พยายามจะส่งเสริม
ราคา ครับครับ ครับ
นะครับช่วยดูแล ในเรื่องของราคายางคือในราคายางต้องเกษตรกรต้องเข้าใจก่อนว่า
ครับ อ่าครับ
ราคายางนี้มันเป็นเราส่งออกต่างประเทศ
ครับเป็นกลไก
80-90% เราพึ่งตลาด
ครับ ครับ
ส่งออกนะครับตลาดส่งออกนี่ก็ขึ้นอยู่กับภาวะเศรษฐกิจโลก
ครับครับ ครับ
นะครับถ้าเศรษฐกิจไม่ดีราคายางก็ตกขึ้นอยู่กับราคาน้ำมัน
ครับ ครับ
นะครับพอเราตอนนี้ในประเทศไทยเราควบคุมราคาไม่ได้แต่ว่าเราทางกยทก็พยายามจะช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยางโดยการให้เปิดตลาดประมูลยางให้เกษตรกรเกิดการรวมกลุ่มขายยาง
ครับ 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 ครับ
นะครับโดยจังหวัดเชียงรายนี้เรามีการให้เกษตรกรนี้มีการรวมกลุ่มขายยาง
ครับผม
และมีการประมูล
ครับ
นะครับประมูลนี้มีพ่อค้าเสนอให้พ่อค้ามาประมูลร่วมกันนะครับ
ครับ
และเราก็จะได้ราคาที่สูงกว่าท้องตลาดโดยเฉลี่ยของจังหวัดเชียงรายนี้ 2-3 บาท
ครับผม
นะครับก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรในส่วนหนึ่ง
ครับผม
นะครับและก็เรามีบทบาทในการ ช่วยเหลือสถาบันเกษตรกร
ครับ
นะครับที่เขาจะตั้งเป็นสหกรณ์หรือกลุ่มเกษตรกรให้การสนับสนุนตั้งแต่ในเรื่องของเงิน
ครับ ครับ
ช่วยเหลืออุดหนุนโดยที่ให้เราป่าให้เปล่าในการดำเนินกิจกรรมของกลุ่ม
ครับ ครับผม
นะครับ
ครับ
แล้วก็มีการ ให้ เงินสนับสนุนตามวงเล็บ6นะครับวงเล็บ 6ก็คือสถาบันให้มีการขับเคลื่อนตั้งแต่ว่ามีการประชุมต่างๆนี่กยทก็สนับสนุนให้
ครับ ครับ ครับผม
นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ว่าเราจะสนับสนุนให้สถาบันเกษตรกรเข้มแข็ง
ครับ ครับครับ
ซึ่งเราคาดการณ์ว่าในเชียงรายนะครับ
ครับ
ก็คือเราพยายามสนับสนุนให้เกษตรกรรวมกลุ่มขายยางและอนาคตเราจะมีการแปรรูป
ครับ
แต่ตอนนี้ในเชียงรายอ่ะมันมีข้อติดขัดอยู่นิดนึงก็คือ
ครับ
เราติดผังเมือง
ผังเมืองนะครับครับผม
กฎหมายผังเมืองที่เราขับเคลื่อนให้เกษตรกรนี้ขับเคลื่อนเป็นเกษตรกร
ครับ
4.0 ไม่ได้
ครับครับ
เพราะตอนนี้เราแค่ผลิต
ครับ
เป็นวัตถุดิบ
ครับ
แต่ว่าถ้าเราแก้กฎหมายผังเมืองได้นะครับสามารถมีการตั้งโรงงานยางเทปได้ยางแท่งได้
ครับ ครับครับ
นะครับซึ่งตอนนี้บริษัทต่างๆเขาก็พยายาม
ครับ
จะมาตั้งเพราะว่าเชียงรายมันมีจุดยุทธศาสตร์ที่ดีสำหรับเขานะครับ
ครับ ครับ
เลยคิดว่าถ้าเราผ่านตัวนี้ไปได้นะครับเชียงรายก็จะเพิ่มมูลค่าอันนี้แล้วก็จะเป็นประโยชน์กับเกษตรกร
ครับ ครับ
มากขึ้น
ครับ
นะครับราคาก็จะดีขึ้น
ครับ ครับขอบคุณครับท่านครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่กับท่านปรีชา ซึ่งเป็นประธานชาวสวนยางเครือข่ายนะของจังหวัดเชียงราย สวัสดีครับท่าน อยากให้ท่านได้เล่าถึงว่าเครือข่ายของเรามีเยอะไหมในการปลูกยางพาราครับ
ก็ขออนุญาตคุยกำเมืองเนาะ
ได้ครับ
ครับ เครือข่ายของเราเกิดตั้งขึ้นมาก็ในส่วนหนึ่งก็คือว่าเรามาทำงานกับ กยท.
ครับ
ทั้งจังหวัด
ครับ
ทั้งจังหวัดนี่ ทั้งหมดนี่
ครับ
ก็ระบบของเครือข่ายก็เป็นระบบทั้งจังหวัดเลยแต่ว่าแยกส่วนในการทำงาน
ครับผม ครับ ครับ
ครับ มันมีสองโซนเนาะ
ครับ
โซนอำเภอเมืองกับโซนเชียงของ
ครับ
อยู่สองโซนครับ ครับ อยู่ตรงนี้
ครับ เรามีสมาชิกเยอะไหม
สมาชิกของเราทั้งหมดนี่ก็ประมาณ โอ้ หลายพันเนาะ
หลายพันนะ
ครับ
หลาย
แต่ว่าเราแยกกลุ่ม
แยกเป็นกลุ่ม
ครับ แยก
กลุ่มย่อยเข้ามา แล้วบทบาทที่เรามาประสานกับ กยท. ยังไง
บทบาทในการดำเนินงานประสานกับ กยท. จะมี
ครับ ครับ
จะมีการขับเคลื่อนทั้งหมดนี่ กยท. เป็นตัวขับเคลื่อน
ครับ ครับ
ให้เรามาปะกัน
ครับ
อย่างสมมุติว่า
มีปัญหากันไหม
เดือน
ครับ
2 เดือนครั้งเราประชุมร่วม
ครับ
ซึ่งประชุมร่วมคณะกรรมการเครือข่ายระดับจังหวัด
ครับ ครับ
ครับ ก่อนที่จะประชุมระดับเครือข่ายระดับจังหวัด เราประชุมระดับอำเภอ
ครับ
ครับ ซึ่งตัวระดับอำเภอนี่ก็จะมีแหมส่วนของเปิ้น
ครับ เนาะ ครับ
ประชุมระดับอำเภอเสร็จแล้วก็กำลังก็มาทำระดับจังหวัดอีกครั้งหนึ่งประชุมระดับ
ครับ ท่านประธานปรีชา ส่วนมากจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องราคายางเป็นไงฮะ
ครับ ก็
ราคายาง
ก็มันก็เกือบทั้งหมด
ทั้งหมดเลยนะ
ทั้งจังหวัด
ครับ มันหล่นลงเยอะไหมครับ เรื่องราคายาง
เยอะ เดี๋ยวนี้ลง
แล้วต้นทุนกับการผลิต
ต้นทุนเข้าในการผลิต มันก็
เรื่องปุ๋ยเรื่องยา เราขาดทุนมาตลอด
ครับ ขาดทุนมาตลอด
ขาดทุนมาตลอด แล้ว กยท. เขาแก้ปัญหาให้ไหม
ก็ กยท. ก็
พยายามจะแก้ให้อยู่
พยายาม พยายาม ก็ยัง
ก็มีเงินอุดหนุนมาอยู่
เงินอุดหนุนก็จะเป็นเงินอุดหนุนในวงมาตรา 49 วงเล็บ 3 วงเล็บ
ครับ
5 ครับ วงเล็บ 6
ครับ
ที่เราใช้กันเดี๋ยวนี้
ใช้ที่พยุงกันนะฮะ
ที่ใช้พยุง
ครับ ตอนนี้เราอยากเรียกร้องอะไรผ่านสื่อของเราเนี่ยว่า อยากจะให้อุตสาหกรรมปลดผังเมืองอะไร
ก็ ครับ อย่างน้อยจังหวัดเชียงรายนี่คือว่ายังติดขัดในเรื่องของตัวผังเมือง
ครับ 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 ครับ
อันดับหนึ่งเลยซึ่งการขับเคลื่อนของจังหวัดเชียงรายไปบ่ได้
ครับ ครับ
ครับ อีกตัวหนึ่ง
ครับ
อีกตัวหนึ่งน่าจะขับเคลื่อนให้เป็น เขาเรียกว่าเป็นยุทธศาสตร์ของจังหวัด
ครับ ครับ ครับ
ต้องเป็นเข้ามาอยู่ในยุทธศาสตร์ของจังหวัดให้ได้ได้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ
ครับ
การขับเคลื่อนของผังเมือง ผังเมืองก็เป็นระบบ
ครับ
ในการทำ เราขออยู่
ครับ ครับ อันนี้นี่คือข้อเรียกร้องของพี่ปรีชานะครับ ครับ ขอบคุณครับท่าน ครับ ครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ดูแลขั้นตอนการประมูลยางพารานะฮะ ของกลุ่มพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางจังหวัดเชียงรายนะครับ อันนี้
ถ้าเป็นยางรถ พรีเมียมเนาะ พรีเมียมเลยเนาะ ถ้าเป็นน้ำยางไปถาม น้ำยางรถเนาะ น้ำยางพรีเมียมเนาะ มันเป็นอย่างนี้เนาะ เขาว่าอย่างของนี่ เขาว่ามันต้องหมดแล้วหมด
ราคาดีอะเจ๊ พี่อยากได้ราคา
โซนเขาอะได้หมด มันมีหลายระดับเนี่ย
เออ ราคาดี
ของมันไม่ใช่เนาะ
เอาเช้า
ตกลงกันก่อน
มันบ่ขาด
จะได้แจ้งทีเดียว
มัดไปไว้ เช็คให้หน่อย
รอราคา
มันจะรอราคา มันจะรอราคาที่มันก็จะถ้าเป็นยาง แล้วก็พที่เนี่ยมันจะ
แต่ว่าส่วนใหญ่ยางที่ขายยางถ้วย
ดูแล้ว ยางที่ซื้อข้างนอกมัน
ยางเต็มถ้วยเฉยๆ เดี๋ยวนี้สามถ้วยเต็มถ้วย
ไปลงเหมือนกัน
ของขายสามมีดปิ้นแล้วอะ
คิดว่ามันอาจจะ
ถ้วยลิตรครึ่งนะ
อาจจะเอาของเขาไปราคาขึ้นเลยเนาะ หมูที่เองเอาดีเนาะ เปิดเอาก็พอแล้วเนาะ
ที่มีที่แบบเขามีโรงงานใหญ่ที่
โอ้
เชฟอะ ไม่ทั้งเชฟ ใหญ่มาก
500 ลูกก็จะเอาไปตั้งแต่ต้น
ไม่มี มันมีแต่มันเก็บ
ดิจิตอลนี่จะ
เพราะว่าคือเขาไม่สนใจว่ายางจะขึ้นหรือลงเลย เพราะเขาทำยางเลย
ใช่ ใช่ นะ แต่น้อยกว่า 3,000
เขาทำยางตามแผ่นอะ
จะซื้อดิจิตอลเหรอ
ไม่ ทำยางแผ่นใช่ไหม พร้อมทำยางรถยนต์
ใช่ เขาทำยางรถยนต์
คือเหมือนกับยางรีดอะ รีดเฉพาะแล้วม้วนๆๆๆ ไปแล้วก็เอาไปไว้ทำยางรถยนต์เลย แล้วก็ไปส่งให้โรงงานยางรถยนต์ที่ระยอง
ที่ไปเดี๋ยว